5 ทุ่มเราคิดว่ามันเร็วไปค่ะมันเขาให้ปิดเร็วเกินไปเขาน่าจะน้องพี่นุชน่าจะประมาณสัก
ใช่ค่ะเหมือนลูกค้าใช่ค่ะเหมือนลูกค้ามาดื่ม
เที่ยงคืนคืออย่างต่ำถ้าเป็นไปได้ตีหนึ่ง
ผู้สื่อข่าวสำรวจบรรยากาศการท่องเที่ยวในยามค่ำคืนของเมืองพัทยาและหาดจอมเทียน จังหวัดชลบุรี ซึ่งพบว่ามีการปิดป้ายเลิกกิจการ เซ้ง ขายต่อสถานบันเทิง ผับ และบาร์เบียร์ เป็นจำนวนมาก สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่าผู้ประกอบกิจการเหล่านี้ไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายไว้ได้ ด้วยที่ผ่านมาเมืองพัทยาพึ่งพารายได้เกือบ 100% ที่มาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่า 70% ชาวไทย 30% เฉลี่ยปีละนับหมื่นล้านบาท แต่เมื่อมีมาตรการปิดประเทศ และมีข้อจำกัดในการเปิดให้บริการ ทำให้เมืองพัทยาได้รับผลกระทบอย่างหนัก ด้านคุณลิซ่า เฮลมิตัน เจ้าของร้าน Lisa Guesthouse and Restaurant ซึ่งตั้งอยู่บริเวณซอยวัดบุญกัญจนาราม ชายหาดจอมเทียน หนึ่งในผู้ประกอบการดังกล่าว ได้เปิดเผยว่า เคยรวมกลุ่มผู้ประกอบการ ยื่นเรื่องขอให้เปิดกิจการสถานบันเทิง หลังการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด-19 ที่ทำได้ดีขึ้น ซึ่งก็มีการผ่อนปรน แต่มีข้อจำกัดให้เปิดได้ถึงเวลา 23 นาฬิกาเท่านั้น ผิดกับร้านสะดวกซื้อที่ปัจจุบันอนุญาตให้เปิดได้ 24 ชั่วโมง เรื่องนี้จึงไม่สามารถบรรเทาความเดือดร้อน หรือช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจนี้มากนัก เนื่องจากลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะเข้ามาใช้บริการนั้น ส่วนใหญ่จะเข้ามาในช่วงดึก ทำให้บาร์เบียร์แต่ละร้าน รับลูกค้าได้วันละ 1-2 ชั่วโมง ก็ต้องปิดให้บริการ รายรับจึงสวนทางกับรายจ่ายที่ผู้ประกอบการต้องแบกรับ ทั้งค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแรงงาน พร้อมระบุว่าโรคโควิด-19 ไม่ได้แพร่ระบาดในช่วงหลังเที่ยงคืน แต่เหตุใดจึงให้เปิดบริการได้เพียงถึงเวลา 23 นาฬิกาเท่านั้น ตอนนี้ผู้ประกอบการอยากให้ภาครัฐมองถึงข้อเท็จจริง และมีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวบ้าง ด้วยการขยายเวลาเปิดออกไปอีกสักประมาณ 1 ชั่วโมงก็ยังดี เพื่อช่วยธุรกิจนี้ให้อยู่รอดได้ เพราะปัจจุบันแบกรับสภาพและภาระไม่ไหว โดยกรณีนี้จะส่งผลไปถึงหลายภาคส่วนด้วยกัน ทั้งที่เมืองพัทยาเองก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นแล้ว ขณะที่ผู้ประกอบการหลายรายในพื้นที่ชายหาดจอมเทียนนั้น ตัดสินใจเซ้งหรือขายกิจการต่อ แต่ในสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ทำให้ยังไม่มีผู้สนใจมาร่วมลงทุน ร้านส่วนใหญ่จึงทำได้เพียงเปิดแสงไฟ เสียงเพลง และพนักงานต้อนรับนั่งรอลูกค้าเท่านั้น แต่พอมีคนเข้ามาใช้บริการ ก็อยู่ได้เพียงไม่นานก็ต้องปิดร้าน ทำให้ไม่มีรายรับมาจุนเจือค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน สุดท้ายก็ต้องปิดกิจการหนีไป ซึ่งมีจำนวนกว่า 50% ของผู้ประกอบการ หรือมากกว่า 300 ราย ในย่านชายหาดจอมเทียน จึงอยากให้ผู้มีอำนาจลงมาดูแลกันบ้าง ไม่ใช่อุ้มแต่นายทุน และข้าราชการที่มีอำนาจก็มีเงินเดือนประจำ ผิดกับผู้ประกอบการที่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวเป็นหลัก จึงควรมารับฟังถึงสภาพความเป็นอยู่ของผู้ประกอบการบ้าง ที่สำคัญปัญหาที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้มาจากผู้ประกอบการ แต่มาจากปัญหาบ่อนพนันและแรงงานต่างด้าว แต่ความเดือดร้อนก็มาตกอยู่กับผู้ประกอบการ ที่รัฐยังไม่ให้ความใส่ใจดูแลเท่าที่ควร ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี รายงานว่าจนถึงวันนี้ ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ยังไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 11 แล้ว โดยที่ผ่านมามีผู้ป่วยสะสม 649 คน แต่ทั้งหมดรักษาหายกลับบ้านไปทั้งหมดแล้ว ทำให้จังหวัดชลบุรี ปรับระดับการควบคุมโรค ลดลงมาเป็นพื้นที่สีส้ม การควบคุมโรคภายในจังหวัดทำได้ดีและรวดเร็ว จึงเป็นความหวังของผู้ประกอบการสถานบันเทิง ที่คาดว่าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี จะขานรับข้อเสนอ ในการขอขยายเวลาเปิดกิจการออกไปอีกถึงเที่ยงคืน เพื่อให้การฟื้นฟูเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวดำเนินต่อไปได้ และต่อลมหายใจให้กับกลุ่มธุรกิจนี้อีกครั้ง
มาเป็นเดือนใช่ไหมคะก็ผู้ประกอบการเนื่องจากปีที่แล้วที่เรา ประสบปัญหาเรื่องโควิดมาเนี่ย ก็แบกภาระมาพอสมควรคือบางคนก็อยู่ได้ ไอ้คนที่ทุนหนาหน่อยก็อยู่ได้แต่คนที่เนี่ยก็ไม่ไหวแล้วก็ ปิดกันไปเยอะค่ะปิดกันไปหลายล้านทีนี้ ตั้งแต่เปิดมารอบใหม่เนี่ย ถามว่าให้เราเปิดได้แค่5 ทุ่มเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดีที่เขาให้เราเปิดทำ
ใช่
ธุรกิจได้
ใช่
แต่ว่าพอเปิดมาแล้วเนี่ย5 ทุ่มเราคิดว่ามันเร็วไปค่ะมันเขาให้ปิดเร็วเกินไปเขาน่าจะนะพี่นุชน่าจะประมาณสัก
ใช่ค่ะเหมือนลูกค้าใช่ค่ะเหมือนลูกค้ามาดื่มอย่างนี้เขาก็ไปค่ะ
เที่ยงคืนคืออย่างต่ำถ้าเป็นไปได้ตีหนึ่ง กำลังดีเพราะว่าลูกค้าเข้าร้านอ่ะเอาตรงๆคนเรา เลิกงานมากว่าจะอาบน้ำออกมา5 โมง 6 โมงที่นี่พัทยานะคะไม่ใช่เชียงใหม่เชียงใหม่4 ทุ่มเนี่ยปิดหมดแล้วแต่เนี่ยพัทยา เราไม่สามารถไปบังคับลูกค้าว่าคุณต้องออกมาเร็วๆนะ6 โมงคุณต้องออกมากินไม่ได้ เขาติดนิสัยของการที่ออกมา ดื่มบางที4 ทุ่มเข้าร้านอย่างเงี้ยอ้าวมีเวลา1 ชั่วโมงในการขายถามว่า1 ชั่วโมงอ่ะคนที่เขาแบกภาระค่าเช่า ร้านนะค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้อง ค่ากินค่าอยู่ทุกคนกระทบหมด เที่ยงคืนคือ ขยายเวลาเปิดออกไปอีกนิดนึงเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งถ้าตีหนึ่งได้โอเคเลย ทีนี้ตอนนี้คือปัญหาของผู้ประกอบการผับบาร์ร้านอาหารทั่วไปเนี่ย มาแล้ว บางทีไม่ได้เตือนน่ะเมื่อก่อนนะคะไม่ได้เตือนมาถึงปุ๊บจับเลย แค่เงินที่เขาจะจ่ายลูกน้องจ่ายค่าเช่าก็ไม่รอดแล้วเราเข้าใจว่าเขาประกาศแล้วทำไมคุณไม่ปฏิบัติตามถามหน่อยคนเรามันจะตายแล้วอ่ะมันก็ต้องสู้ไงพอสู้สิ่งที่ได้รับก็คือตรงนี้แต่ตอนนี้ขอชื่นชมนะคะ ตำรวจสน.พัทยา ตอนนี้ดีมากคือเขาลงพื้นที่ทำงานร่วมกับประชาชนคือลงมาแล้วก็มาเตือนปิดนะคะ5 ทุ่มแล้ว5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนมาจับมีคนหน่วยงานอื่นมาจับเนี่ย จะหาว่าเราไม่เตือนนะเราเตือนแล้วนะเนี่ยดีมากเลยชอบตรงนี้คืออะไรที่ดีเราก็ชมนะคะแต่ถ้าอะไรที่ไม่ใช่เราก็ติ คือ เงินที่เขาจะเลี้ยงลูกน้องเนี่ยก็ไม่มีแล้วไปจับเขาอีกเป็นการซ้ำเติมคุณดูสิประชาชนน่ะมันกลายเป็นว่าเราแย่จากเนี่ยแทนที่หน่วยงานรัฐจะช่วยเราเงินเยียวยาอะไรไม่มีเลยจริงๆอยากให้หน่วยงานรัฐบาลเนี่ย หันมาเหลียวแลผู้ประกอบการอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ คือมีมาตรการอะไรที่ช่วยเราได้บ้างคือสมมติเนี่ย ถ้าเกิดผู้ประกอบการอย่างพวกเรา ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจไปได้ถามว่าพนักงานเนี่ยอยู่ได้ไหมไม่ได้ มันไม่มีเงินจ่ายอะ แล้วทีเนี้ยพนักงาน ต่างๆเนี่ยเขาก็มีครอบครัวที่รออยู่ข้างหลังถ้าเราไม่ไหว เขาจะไหวเหรอคะไม่ไหวคุณต้องช่วยผู้ประกอบการก่อน ออกมาตรการอะไรก็ได้มาช่วยผู้ประกอบการบ้างไม่ใช่ไม่เหลียวแลเลย เฮ้ยไม่ได้นะเราก็เสียภาษีนะ เราเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างประกันสังคมเราจ่ายเต็มหมดเพราะผลสุดท้ายเราไม่ได้ความช่วยเหลืออะไรเลย ไม่ถูกต้อง